ปะกิเลสเชตาสันตุสย,ยังสันตินิโยชะโกรจสวาสดิะ,ทะ ทิตังกัโรติสังขังวรันตังสิระสานามามิพุทธานุพุทธังสมศสริฤทธิิงตันเตชะสาเตมยศีธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ